สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม
ในซอมบี้ตัวไหนตัวไหน
ช่องมุกตาพาเพลินครับ วันนี้ก็จะไปโรงเรียน อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาทาแป้งให้ก่อน
นะครับผมตอนนี้ก็รับประทานข้าวนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียน
ขอ อาหารเหนียวนี่นะ
อะไรทหารเหมียวลูก อ๋ออาหารเหมียว
อันนั้นเป็นตัวเหมือนสีน้ำเงินนะ
อ๋อครับผม
มา ครับ โอ้ ไปแกะ <laughs> ไม่หิว ยังไม่หิวนะ ไปใส่รองเท้าไป ใส่ ตอนนี้ก็เป็นการกินเพื่อถ่วงเวลานะคะ เพื่อไม่ให้ได้ไปนะ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปวันนี้หนูไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะหนูอยู่หลายวันแล้วเนาะ แหม ไปหาพ่อไปใส่รองเท้ายัง คะกินน้ำเหรอคะนี่ไงน้ำลูก กินน้ำก่อน เก่งมาก ไป มาเร็ว ไปแล้วนะคะ ไปพ่อรออยู่นู่นใส่แมสไว้ลูกจะได้ไม่เป็นโควิดนะคะ เมื่อวานทำไมไม่เป็นอย่างนี้เมื่อวานเข้าตาเหรอ ไป <laughs> บอเป็นยังบอเป็นยังไปมาดูคุณยายโซฟีมองดูอะมุกตาเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวมา จุงไว้ว่ะไป ขึ้นรถลง วันนี้ไปสายนิดนึงนะคะ <laughs> มา พ่อทำอะไรอ่ะ
ผิว
เว้ยพ่อจะไปไหนเนี่ย
ฮะ
<laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่น้องมุกตาได้ของขวัญจากป้าจุงนะคะกระเป๋าโอ้โหเลิศไปขึ้นรถลูก ขวดน้ำใหม่ด้วยขึ้นรถไป วันนี้ล้างเอาขวดน้ำใหม่ให้นางไปเอาออกก็ได้เอาวางเอาไว้ใต้คางให้ลูกไว้ใต้คางนั่นแหละ ฮะ อ๋อปิดปากอ่ะขึ้นรถ
มาขึ้น
ขึ้น จะยืดเยื้อไปเพื่ออะไร <laughs> ยังไงก็ต้องได้ไป จ้ะไปกันเลยพ่อจะนั่งไหนเนี่ย
นั่งไหนเรื่องของเจ้า
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ FC ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่แม่มารับนะคะ นะคะก็แค่น้ำตาเด็กนะคะก็ธรรมดาเด็กอนุบาลเนาะ เนี่ยพ่อกระตรงกระเตงให้เดินไปกับแม่ปะ จ้ะ เช็ดน้ำตาป่ะไม่เช็ดให้มา โอ้ยน่ะ
ไป
ไปยังไปเดิน ดูคุณพ่อ ดูพ่อเธอสิ <laughs> ไปกับแม่ไป ดูพ่อเธอสินะ คนเก่งคนเก่งคนเก่งแม่แอ๋วคนเก่งแม่แอ๋ว เก่งอยู่แล้วมุกตาเก่งอยู่แล้ว เออ ไป เดินก็เดิน เดิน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  เวลาไปโรงเรียนแล้วเข้าประตูได้เนี่ย
ประตูนี้เขาได้แต่เขาเนี่ย เขาไม่ได้แต่เขาประตู
ไปไหมคะเดิน ตอนนี้มีอ้อนนะคะ อ้อนให้อุ้มนะคะ อุ้มหน่อยนะ <laughs> หัวพ่อกับหัวลูกใครจะพันกันก่อนนะคะ โอ้ต่ำรถเขาเจ้าจะนะ <laughs> คุณพ่อยังโหดนะครับใส่โหดนะครับ เดินหลบรถเขาเจ้าหน่อยสิ <laughs> พ่ออุ้มแล้วไงพ่ออุ้มแล้วเงียบเงียบเงียบ เอา ตอนเย็นแม่มารับนะคะ แม่กับพ่อจะมารับเด้อนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาส่งน้องถึงโรงเรียนแล้วนะคะ FC นะคะ เราห้ามใจอ่อนนะคะ
ไรเดอร์มา
ค่ะ อ่ะนะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะนะคะ ส่งน้องมุกตาเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ก็ไม่อยากถ่ายนางเนาะนางร้องไห้อยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ